สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Amorn on Tour ยังอยู่ที่บ้านบางกลอยโป่งลึกจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เราจะมาดูวิถีชีวิตของพี่น้องชาวกะหล่างหรือปากยอในมุมมองทางศิลปะวัฒนธรรม อีกทั้งเรายังมีโอกาสได้เจอน้องๆนักศึกษาซึ่งเป็นลูกหลานปากยอ ซึ่งมีโอกาสเรียนถึงรั้วมหาวิทยาลัยที่สำคัญยิ่งในภาคเหนือ เราจะมาดูครับว่าความรู้สึกของพี่น้องน้องๆเหล่านั้นคิดอย่างไร และมุมมองทางศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องปากยอเป็นอย่างไร ทีนี้เดี๋ยวมาคุยกับอาชิ มานิดนึงคืออาชิเนี่ยตัวเองเป็นศิลปินด้วย แล้วก็เป็นปากยอ
เป็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เป็นปากยอนี่เป็นแน่นอนแต่เป็นศิลปินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ต้องเป็นสิเพราะเมื่อคืนนี้ผมเห็น อันนี้เล่นอะไรเนี่ย
อันนี้เรียกว่าเตนากูครับ
เตะนากู
ครับผม
ไอสายมันทำด้วยอะไร
สายเมื่อก่อนทำจากเถาวัลย์ทำจากรากกล้วยนะแต่ตอนนี้ทำจากสายเบรกมอเตอร์ไซค์ครับ
สายเบรกมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอามาดัดแปลงทำ
ไปขโมยเอามาครับ
ลองขยับให้หน่อยสิว่าเสียงมันเป็นยังไง เพราะมากเพราะมาก เอาละทีนี้อาชีถามนิดหนึ่ง ในฐานะที่เป็นปากยอ
ครับ
มันมีแรงจูงใจอะไรเห็นขนข้าวสารมาเยอะแยะขนาดนี้
ผมคิดว่าคนปากยอนี่ เรามองว่า ไม่มีเงินไม่มีทองไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีดินมีน้ำมีป่า เราอยู่ได้
เขาอยู่ได้
เพราะว่าดินน้ำป่าคือต้นกำเนิดของเมล็ดพันธุ์ข้าวเพราะฉะนั้น ไม่มีเงินไม่มีทองไม่เป็นไรถ้ามีดินมีน้ำมีป่ายังมีข้าวอยู่เราอยู่ได้นะครับแต่ว่าสำคัญคือ เรามองว่าคนที่ทำผิดฆ่าคนติดคุก ยังมีข้าวกินอย่างน้อยวันละ2 มื้อนะครับแต่พี่น้องที่นี่ ดูแลป่าอยู่กับป่ามาเป็นร้อยเป็นพันปีนั่นเขาผิดหรือเปล่าครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ากฎหมายพวกเราอาจจะไม่มีความรู้ทางกฎหมายอะไรเยอะ หรือว่าอาจจะรู้แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายได้เพราะเราไม่มีอำนาจ ทีนี้ พี่น้องที่นี่เนี่ยผมว่ามันไม่ผิดรุนแรงถึงขนาดที่จะต้องให้อดข้าวอดน้ำขนาด นั้นนะ
มันไม่ใช่แค่อดข้าวอดน้ำนะภาพที่แล้วนี่คือเผาบ้านเผายุ้งข้าวเขาเลย
ประมาณนั้นนะแต่เพราะฉะนั้นอ่ะพอเราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่ามันโหดร้ายทางความรู้สึกมันหดหู่ทางความรู้สึก ของพี่น้องคนกะเหรี่ยงด้วยกันเองคนปกยอด้วยกันเอง
ก็เลยจัดกิจกรรมครั้งนี้
ก็เลยจัดกิจกรรม
มากี่จังหวัด
มาน่าจะประมาณ8 จังหวัดครับ
8 จังหวัด
8 จังหวัดภาคเหนือครับ
มีอะไรบ้าง
ทีนี้ มีเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปาง มีตาก มี ราชบุรี มีกาญจนบุรี แล้วก็มีแพร่เลยครับ
โอ้นี่มัน9 จังหวัดแล้ว
เลขดีนะครับทีนี้ก็คือเรามองว่าอย่างน้อยน่ะ การดูแลเยียวยาทางด้านกฎหมายก็ต้องเป็นไปอีกขั้นตอนหนึ่งการคุยกันเรื่องเชิง แก้ไขปัญหาตามกระบวนการของบ้านเมืองก็เป็นไปขั้นตรงนี้แต่ว่าอันดับต้น
เบื้องต้นมาเยียวยากันก่อน
มาเยียวยาในเรื่องของอาหารการกินความมั่นคงทางอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญเมล็ดพันธุ์ที่ถูกเผาไปแล้วถูกทำลายไปเผาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าณตอนนี้คือมันไม่มีแล้วที่นี่
ผมเห็นภาพข่าวเผานะ
ครับผมคือภาพนะครับนะแต่ความ
ก่อนเผาได้ยิงด้วยนะ
แต่ที่นี่คือตอนนี้เนี่ย เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่มีแล้วหมายถึงพันธุ์ข้าวดั้งเดิมของเชื้อพันธุ์กะเหรี่ยงเองไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น การมา มอบกันมาให้แต่ไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือแต่ว่าเป็นการให้ความรักเป็นให้ความอิ่มและการให้เมล็ดพันธุ์ทางข้าวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้เขา ได้อยู่ต่อไปนั่นคือ การส่งต่อเมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมของคนปกาเกอะญอด้วยกันเองแต่ที่นี้ความเป็นวัฒนธรรมเองไม่มีเฉพาะเรื่องข้าวอย่างเดียวแค่มีดนตรีเรื่องความคิดเรื่องความรัก
กิจกรรมของเรามาทำอะไรบ้างอย่างเมื่อคืนนี้ผมที่มาเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยเห็นมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
หลักๆก็คือเราใช้คำว่ารับขวัญข้าว
รับขวัญข้าว
รับขวัญคนเพราะว่าขวัญข้าว พันธุ์ปกาเกอะญอที่นี่ หนีกระจัดกระจายไปแล้วครับไม่ได้อยู่กับคนปกาเกอะญอแล้วพอขวัญข้าวไม่อยู่ขวัญคนก็จากไปเหมือนกันขวัญคนปกาเกอะญอก็จากไปเหมือนกันเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่ได้กินบือกวาบัวบือปอหม้อบือชอมี ก็กินแต่ข้าวหอมมะลิจิตใจหัวจิตหัวใจก็กลายเป็นห่อเหี่ยวเหมือน ข้าวหอมมะลิ หรือว่าข้าว หักครึ่งบ้างไม่หักครึ่งบ้างอะไรแบบนี้จิตใจคนไม่ได้อยู่กับความเป็นชนเผ่าแล้วทีนี้เราจะทำอย่างไรที่จะมารับขวัญคนขวัญข้าวของคนที่นี่ก็เลยเอาข้าว ผ่านวัฒนธรรมข้าวและ วัฒนธรรมอื่นๆเช่นเรื่องของศิลปะดนตรีเข้ามานะครับ เช้าวันนี้เราจะรับขวัญข้าวแต่เมื่อคืนเรารับขวัญคนครับเพราะว่าคนปกาเกอะญอบอกว่าขวัญของคนเนี่ยมี37ขวัญแต่อยู่กับตัวเราเนี่ย5ขวัญอยู่กับข้าวอยู่กับน้ำอยู่กับป่าอยู่กับสัตว์ป่า เนี่ย32อยู่กับตัวเรา5ขวัญเพราะฉะนั้น ข้าวเนี่ยเป็นขวัญหลัก แต่ว่าขวานที่อยู่กับตัวเรา5ขวานก็เป็นอีกขวานหนึ่งที่จำเป็นในชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องมารับทั้งสองขวานนะครับ การรับขวัญทางคนก็คือเราใช้ดนตรีและศิลปะเพราะว่า ศิลปะว่าทำบางอย่างที่ภาคเหนือมีอยู่เราพยายามนำเอามาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องที่นี่เหมือนเราเอาเมล็ดพันธุ์ทางดนตรีเมล็ดพันธุ์ทางศิลปะมาให้พี่น้องที่นี่แต่ว่า ปรากฏว่าพอเรามาปุ๊บเราค้นพบว่าศิลปะว่าทำเมล็ดพันธุ์ทางศิลปะว่าทำดนตรีที่นี่เนี่ย
ที่นี่ก็มี
มันยังมีเมล็ดพันธุ์ที่ยังอยู่แต่เขาเก็บไว้ กับตัวผู้คนแต่ไม่มีการเอาไปปลูกเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
อันนี้
เหมือนดังไร่หมุนเวียนและเมล็ดพันธุ์ข้าวที่นี่ มันยังมีองค์ความรู้ชุดนั้นอยู่แต่ว่าชาวบ้านทำไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้นที่ให้ทำเพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้คือเมล็ดพันธุ์ทางดนตรีและวัฒนธรรม
ของที่นี่ใช่ไหมอันนี้
มันมีเมล็ดพันธุ์ตรงนี้อยู่ครับแต่ไม่มีพื้นที่ให้เขา ปลูกให้เขาเพาะพันธุ์ให้เขาขยายพันธุ์พอเรามาพบจึงว่าโอ้โหอันนี้มหัศจรรย์รู้หรือเปล่าว่าอันนี้ไม่ใช่ ผู้ชายทำ ไม่ใช่เด็ก
ผู้หญิงทำ
เยาวชนทำแต่ผู้หญิงเป็นคนผลิต
เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ฟังแล้วเดี๋ยวมีภาพ <laughs>
เพราะฉะนั้น วัฒนธรรมที่แท้จริงคนปกยอว่าโมลือป่าลา
อ่าฮะ
แม่เป็นเยื่อเป็นใยพ่อเป็นแค่ใบเป็นแค่ผล
อืม อืม
นี่มันพิสูจน์ออกมาเป็นรูปธรรมว่า
อืม
ผู้หญิงเป็นคนผลิตทางวัฒนธรรมแม้กระทั่งวัฒนธรรมดนตรี
อืม
ผู้หญิงเป็นคนผลิตและเล่นและก็ร้องเองด้วยเมื่อคืนและโอ้โหผมฟังแล้วโอ้โห
อืม ครับ อืม
นี่คือ
แล้วก็ทำง่ายๆนะใช้ไม้ไผ่
ทำง่ายๆ เรียบง่ายนี่คือวิถีของคนกะเหรี่ยงเรียบง่าย
ฮะ ครับ
บางทีคนกะเหรี่ยง
อืม
ไม่ได้เกิดมาเพื่อการต่อสู้การเกี่ยงแย่งการทะเลาะกันเบาะแว้ง
อืม อืม
แต่เราจะตกเป็นเหยื่อของการทะเลาะกันเบาะแว้งการ
อืม
ตกเป็นเหยื่อของ
อืม
ความขัดแย้งเสมอมาอย่างที่พฤอธิบายเมื่อกี้ตั้งแต่ยุคคอมมิวนิสต์ยุคผมคิดว่าตั้งแต่ยุคของสงครามอยุธยาพม่าสุโขทัย
อืม ครับ อืม อืมอืม ครับ
พม่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเรากลายเป็นเหยื่อของการต่อสู้มาโดยตลอด
อืม อืม
เราไม่ได้ขัดแย้งกับใครโดยตรงแต่ว่าเรากลายเป็นเครื่องมือในความขัดแย้งนั้นโดยตลอดเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
สื่อออกมาด้วยความเรียบง่ายทางศิลปะวัฒนธรรมดนตรีไม่ว่าจะเป็นของผมทางเหนือเองก็เรียบง่ายๆเพราะฉะนั้นคือวันนี้เนี่ย
อืม ครับ ครับ อ่า
เหมือนเราเอาข้าวเมล็ดข้าวมาให้เขาแต่ว่าเราก็สิ่งที่เราได้รับมากกว่ากันมาให้ก็คือเราได้รับเมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมและดนตรีครับผม
อืม อืม ทางวัฒนธรรมกลับไปด้วยอันนี้ในมุมมองในมุมของที่เป็นศิลปินนะ
ในมุมศิลปะวัฒนธรรมครับผมยิ่งใหญ่มากครับ
แต่มองในแง่คุณค่าทางจิตใจวันนี้พอเรามาเนี่ยที่นี่ได้อะไรเราได้อะไรกลับไป
ครับ ผมมองว่าอย่างน้อยเราได้สายสัมพันธ์บางอย่างที่เชื่อมกันมากขึ้นนะครับผมคิดว่าการเมืองการปกครองครับยุทธศาสตร์ของรัฐศาสตร์คือแบ่งแยกและปกครอง
ฮะ อืม อืมอืม อืม
คุณจะแบ่งแยกพวกเราได้นะครับแบ่งแยกจังหวัดโน้นจังหวัดนี้แบ่งแยกประเทศโน้นประเทศนี้แต่ว่าจิตใจและวัฒนธรรม
อืม อืม แต่จิตใจ ยังแยกไม่ได้
มันไม่มีพรมแดนนะครับ
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะแบ่งแยกเลยมนุษย์หน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์ที่แบ่งแยก
อืม
ไม่ว่าพระเจ้าก็ไม่แบ่งแยกนะครับพระเจ้าไม่แบ่งว่า
อืม ครับ อืม
คนวัฒนธรรมนี้อยู่ประเทศโน้นประเทศนี้เป็นคนคนละพวกกัน
อืม อืม อืม
เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เคยแบ่งแยกแต่แล้วทำไมมนุษย์ต้องมาแบ่งแยกเรามาตรงนี้มันเหมือน
ครับ อืม ครับ
เรากลับมารวมญาติเรากลับมารวมกัน
อืม
เรากลับมากินขันตกทางวัฒนธรรมเดียวกันเราเอาข้าวมารวมกัน
ครับ ครับ <laughs>
เชื่อมสายสัมพันธ์ของคนกะเหรี่ยงด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้
อืม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครั้งแรกเลยใช่ไหมสำหรับพี่น้อง
เป็นจุดเริ่มต้น ครับผมครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
แล้วเราค้นพบ
ตราบใดที่พี่น้องถ้ามีปัญหาทางนู้นก็พร้อมที่จะเคลื่อนทัพมาช่วย
นอกจาก
ฮะเคลื่อนทัพมาช่วยไหม
ประเด็นว่าเราเคลื่อนมาแล้วอุทยานไม่ให้เข้านี่จะทำยังไง
เอาอันนี้มันอยู่
พี่น้องต้องช่วยนะ
<laughs> อยู่ที่แหมพวกเราชำนาญป่าอยู่แล้วกลัวอะไรอ่ะฮะ
ไม่ พี่
ทางเข้าป่าไม่ใช่มีแค่เส้นทางเดียวเนี่ย
วันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องช่วยดูกฎหมายที่ปิดกั้นวัฒนธรรมด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
ทีนี้ก็คือประเด็นของพวกเราคือไม่ใช่เฉพาะมีปัญหาอย่างเดียว
ครับ อ่า
พอมีความสุขมีอะไรดีๆเราก็จะมาหนุนเสริมกันต่ออะไรถ้าพี่น้องมีความยินดีเราจะมายินดีด้วย
ใช่ อ่าครับครับ
ถ้าพี่น้องมีน้ำตาเราจะมาร้องไห้ด้วยกัน
ครับ
มาครั้งนี้เหมือนเรามาร้องไห้ด้วยกันเรามาปลอบขวัญปลอบคนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น
โอเค อ่าอ่า
ผมคิดว่าไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้ที่เดียวพื้นที่อื่น
อ่า ครับ อ่า
ถ้ายังมีการค้นพบคนกะเหรี่ยงด้วยกันเราก็จะไปร่วมกันอย่างนี้ต่อครับ
ครับ ครับ ครับ